เมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเอ้ชุติมาค่ะได้โพสต์ภาพดวงตาข้างซ้ายที่แบบแดงก่ำเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ ทำเอาแฟนๆถึงกับตกอกตกใจไม่น้อยนะคะหลังนักแสดงสาวเอ้ชุติมานายนาได้ลงภาพขณะที่เธอเนี่ยไปศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ลงภาพดวงตาที่แดงก่ำเลยพร้อมกับข้อความว่าเอ๊ะเกิดอุบัติเหตุรถเบรกกระทันหันเล็บเนี่ยทิ่มเข้าไปในลูกตาค่ะโชคดีที่ไม่ไปโดนตาดำนะคะนอกจากนี้พี่เอชุติมายังแนบภาพเอกสารการตรวจของแพทย์ซึ่งก็บอกอาการบาดเจ็บของเธอแล้วก็วิธีการดูแลตัวเองในช่วงที่ต้องทำการรักษาเอาไว้ด้วยนะคะว่าเลือดออกใต้เยื่อบุตาขาวซ้ายจากอุบัติเหตุนิ้วทิ่มตาซ้ายค่ะอาการเนี่ยก็คือตาซ้ายแดงนะคะโดยทั่วไปจะค่อยๆจางลงจนหายเป็นปกติภายใน สิบถึงสิบสี่ วันหลังอุบัติเหตุค่ะแนะนำหากอาการไม่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะคะให้กลับมาพบแพทย์งดขยี้ตาแรงๆด้วยค่ะงานนี้ก็มีเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆต่างเข้าไปให้กำลังใจเธออย่างต่อเนื่องเลยค่ะ